ตามล่าห้าตำนาน ผืนป่าลี้ลับในประเทศไทย สิ่งลี้ลับเป็นเรื่องที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถหาข้อพิสูจน์ได้ ส่วนใหญ่มักมาจากตำนาน เรื่องเล่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และความเชื่อในอดีตกาล หนึ่งในเรื่องที่มักได้ยินบ่อยก็คือ อาถรรพ์ของผืนป่า วันนี้เราจึงขอยกตัวอย่างห้าผืนป่า ที่มีชื่อเสียงด้านความลี้ลับมาเล่าให้ฟัง เพื่อเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้คนที่คิดจะลองดีกับสิ่งที่มองไม่เห็นมาเล่าให้ฟังครับ หนึ่ง ตามล่าคำสาปพม่าแดง และอาถรรพ์แห่งแก่งกระจาน แก่งกระจาน พื้นที่ท่องเที่ยวศึกษาธรรมชาติที่มีขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ เป็นพื้นที่อนุรักษ์ที่ถูกเสนอชื่อให้เป็นมรดกโลก แก่งกระจานเป็นพื้นที่ป่าอุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยต้นไม้ลำธาร และสิ่งที่เป็นที่กล่าวขานของพื้นที่อีกอย่างก็คือ เรื่องลี้ลับ เมื่อหลายปีก่อนนะครับ มีข่าวอุบัติเหตุที่โด่งดังไปทั่วประเทศนั้น นั่นก็คือเฮลิคอปเตอร์ตกติดต่อกันถึงสามลำ ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงสิบเจ็ดราย เหตุการณ์นี้สร้างความตื่นตระหนกแก่ชาวไทยเป็นอย่างมาก และยังมีเรื่องราวลี้ลับเชื่อมเข้ากับเหตุการณ์นี้อีกด้วย จากการให้การของเจ้าหน้าที่เล่าว่า ในตอนที่พวกเขาเข้าไปค้นหาผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว ได้ปรากฏภาพของผู้ชายสองคนในภาพถ่ายที่มีเปลวไฟที่กำลังลุกไหม้ แล้วก็หายไปอย่างไร้สาเหตุ และข้อมูลจากกล่องดำบ่งบอกว่าเฮลิคอปเตอร์สองลำที่ตกเกิดจากอุบัติเหตุทางสภาพอากาศ แต่ลำสุดท้ายนั้นได้สูญเสียการควบคุมอย่างไร้สาเหตุ จึงเป็นเหตุให้เล่าขานกันต่อว่า อาจเป็นคำสาปของชาวกะเหรี่ยงโบราณที่มีความโกรธแค้นกองทัพไทยมาแต่อดีต ในยุคสมัยหนึ่ง มีกลุ่มคนที่ใช้ชื่อว่าพม่าแดง ได้ลุกล้ำเข้ามาในเขตชายแดนของไทย เพื่อลักลอบล่าสัตว์และค้าขายของเถื่อน สร้างความเดือดร้อนจนทางการประเทศไทยต้องส่งทหารไปปราบปรามคนกลุ่มนี้ แต่ผลลัพธ์กลับเป็นพม่าพ่ายแพ้ทหารไทย ส่วนมากพม่าแดงกลับหลบหนีไปอย่างไร้ร่องรอย และยังคงเป็นความพ่ายแพ้ที่ยังคงเป็นปริศนา เพราะทหารไทยทั้งชำนาญเส้นทางและภูมิประเทศมากกว่า แต่กลับเสียท่าอย่างประหลาด เรื่องเล่าหนึ่งได้กล่าวว่า พม่าแดงได้รับความช่วยเหลือจากหมู่บ้านกะเหรี่ยงโบราณ ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ป่าแห่งนั้น ตำนานกล่าวว่า ชาวบ้านกลุ่มนี้เชี่ยวชาญในไสยเวทและอาคมมาตั้งแต่อดีต และส่งต่อมนต์ดำเหล่านั้นสืบทอดต่อมาจนถึงปัจจุบัน หัวหน้าของชนในหมู่บ้าน นามว่าขออี้ เป็นพรานที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับศาสตร์มนตรา และมีอายุถึงหนึ่งร้อยสามปีในเวลานั้น ได้มีผู้คนสันนิษฐานว่า เหตุที่เฮลิคอปเตอร์ตกที่เกิดจากคำสาปแช่งของชาวกะเหรี่ยงโบราณ ที่มีความแค้นต่อทางการไทย ที่ได้ขับไล่พวกเขาให้ออกจากพื้นที่ของพวกเขา เรื่องที่สอง ตำนานดงพญาไฟ แดนลี้ลับของผู้กล้า ดงพญาไฟหรือดงพญาเย็น ในปัจจุบันตั้งอยู่ที่จังหวัดสระบุรี เป็นอีกหนึ่งที่ขึ้นชื่อเกี่ยวกับเรื่องสถานที่ลี้ลับแห่งผืนป่า เล่ากันว่าเป็นป่าทึบที่พรานป่าที่มีวิชาอาคมนิยมเข้าไปในป่าแห่งนี้เพื่อลองวิชาและพิสูจน์ความแข็งแกร่งของตนเอง รวมถึงเหล่าพระสงฆ์องค์เจ้า ที่แสวงหาความบริสุทธิ์ทางจิตวิญญาณ ได้ใช้สถานที่แห่งนี้เพื่อเป็นที่ทดสอบจิตใจให้แข็งแกร่ง ว่ากันว่าคนทั่วไป ที่แม้จะชำนาญทาง ต่างเข้าไปในป่าแห่งนี้แล้วก็ไม่เคยได้ออกมาอีกเลย นอกจากว่าจะเป็นผู้มีวิชาอาคม เหตุที่สถานที่แห่งนี้เป็นที่นิยมของเหล่าเกจิอาจารย์หลายๆสำนัก ก็เพราะเรื่องราวความน่ากลัวของผืนป่าแห่งนี้ตั้งแต่สมัยอดีตกาล ตำนานเล่าว่าผืนป่าดงพญาไฟ ชื่อเดิมว่า ขวางทบุรี เป็นเขตการปกครองของพญาในราชการ ผู้นำของหมู่บ้านในยุคแรก เป็นคนมีจิตใจที่ดี สั่งการในทุกวันพระ ห้ามมิให้ชาวบ้านล่าสัตว์ หรือทำเรื่องที่เป็นอบายมุขในวันนั้นๆแต่เวลาต่อมาถึงเวลาเปลี่ยนผ่านของผู้นำหมู่บ้าน ผู้นำคนใหม่เป็นคนที่มีจิตใจในทางที่ไม่ดี ก็ได้เปลี่ยนแปลงกฎของหมู่บ้านที่ปฏิบัติกันมาชั่วข้ามลูกข้ามหลาน และชาวบ้านที่มีความโลภอยู่ในตัวแล้วก็ทำตามกันอย่างทั่วกัน เรื่องนี้ ได้ไปถึงหูของพญาผู้เป็นผู้ดูแลของเขตป่าปกครองนั้น ก็ได้จัดการปล่อยงูพิษมากมายในหมู่บ้าน จนท้ายที่สุดหมู่บ้านก็ล้มหายใจจาก และกลายเป็นหมู่บ้านร้างไปในที่สุด ยุคสมัยดำเนินมาจนถึงปัจจุบัน ก็ยังคงมีเรื่องเล่าลี้ลับของผืนป่าแห่งนี้ มาเล่าให้ฟังกันอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวที่เข้าไปเดินป่าศึกษาธรรมชาติ พบเจอกับเงาและก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย หรือเสียงโหยหวนของชาวบ้านที่เล่ากันว่า ทรมานจากการถูกงูพิษกัด และนี่ก็เป็นที่มาของความลี้ลับในดงพญาไฟ เรื่องที่สาม ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน กับความรักที่ไม่สมหวัง เมื่อปีที่ผ่านมาคงจะไม่มีใครไม่เคยได้ยินเรื่องราวของทีมฟุตบอลเยาวชนหมูป่า ที่เกิดอุบัติเหตุ ให้ต้องไปติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย ซึ่งจากเรื่องราวลี้ลับที่เกิดขึ้นกับทีมหมูป่าในถ้ำแห่งนี้แล้ว ก่อนหน้านี้นะครับยังมีเรื่องราวปริศนาอีกหลายเรื่อง ที่เกิดขึ้นภายในสถานที่แห่งนี้อีกด้วย ก่อนจะเกิดเหตุการณ์ทีมหมูป่าจากการบอกเล่าของชาวบ้านมีอยู่ว่า เคยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติ ที่เคยเดินทางมายังสถานที่แห่งนี้เพื่อนั่งสมาธิ ได้เข้าไปในถ้ำและหายตัวไปเป็นเวลาเจ็ดวัน แต่ในช่วงเวลาที่หายไปนั้น เจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการค้นหาโดยทั่วแล้วแต่ยังไร้วี่แววของนักท่องเที่ยวทั้งสองเลย จนถึงเวลาดังกล่าว นักท่องเที่ยวก็ได้ให้การว่า ตนเองทั้งสองได้เดินเข้าไปในถ้ำ และหาทางออกไม่เจอ เมื่อเดินต่อไปเรื่อยๆ ก็เหมือนเดินวนกลับมาที่เดิมตลอด ในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน ได้มีชายคนหนึ่งที่อยู่ในสภาวะคิดมากต่อชีวิต จะคิดไปซื้อปลาไปปล่อยที่แม่น้ำ เมื่อเขาซื้อปลาได้แล้วกำลังจะไปปล่อย กลับนึกถึงถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่เคยไปในอดีตมาอย่างไร้สาเหตุ จึงเดินทางไปที่ถ้ำหลวงในเวลาเย็น ตอนแรกเขาไม่เข้าไป เพราะว่าเวลาช่วงนั้นอันตรายกับการเข้าไปในถ้ำ แต่เหมือนมีเสียงร้องเรียกให้ต้องเข้าไปจนได้ พร้อมบอกให้เขานำเครื่องไหว้เครื่องสักการะเข้าไปด้วย หลังจากที่เข้าไปแล้วปล่อยปลาและจุดธูป หลังจากนั้นก็ระบายเรื่องที่หนักใจในถ้ำ และขอพรให้มีสติปัญญาในการทำสิ่งต่างๆด้วยเถิด หลังจากนั้นก็มีอะไรบางอย่างที่บอกให้เขาเดินเข้าไปข้างในถ้ำให้ลึกขึ้น เขาเดินเข้าไปเรื่อยๆ พอรู้สึกตัวจึงคิดจะหันหลังกลับออกจากถ้ำ แต่สิ่งที่เขาสังเกตเห็นคืออะไรบางอย่าง ที่เลื้อยรูปร่างเหมือนงู และมีแสงเป็นเส้น วิ่งผ่านเข้าไปในถ้ำ และนี่ก็เป็นเรื่องราวความลี้ลับที่ยังหาคำตอบไม่ได้ ของถ้ำหลวงแห่งนี้ เรื่องที่สี่ ตามล่าตำนานพญานาคและผีจ้างหนังของป่าคำชะโนด ป่าคำชะโนดนะครับอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี เป็นผืนป่าที่โด่งดังในเรื่องของความลี้ลับของพญานาค และเรื่องเล่าของผีจ้างหนังที่ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์อีกด้วย ดินแดนพญานาคแห่งป่าคำชะโนด ผืนป่าแห่งนี้เป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยต้นคำชะโนด มีลักษณะคล้ายต้นปาล์ม ป่าแห่งนี้ถูกเรียกอีกชื่อว่าเกาะลอยน้ำ เนื่องจากมีน้ำอยู่โดยรอบ และมีลักษณะเป็นเกาะกลางน้ำ ในช่วงฤดูน้ำที่มีอุทกภัยหลายครั้ง ในพื้นที่แห่งนั้น ชาวบ้านและชาวหมู่บ้านระแวกนั้นได้รับผลกระทบกันอย่างมาก แต่พื้นป่าแห่งนี้กลับลอยน้ำได้อย่างเหลือเชื่อ จนมีเรื่องเล่าเป็นตำนานพื้นเมืองว่าป่าคำชะโนด เป็นประตูไปสู่เมืองบาดาลที่เป็นดินแดนของเหล่าพญานาค มีโครงการสำรวจใต้น้ำของเกาะแห่งนี้หลายรอบ และยังไม่เป็นผลสำเร็จ อีกทั้งนักสำรวจได้เล่าว่า เจอเหตุการณ์ลี้ลับหลายอย่าง จนไม่ค่อยมีใครกล้าหาความจริงเกี่ยวกับที่แห่งนี้สักเท่าไหร่นัก เช่นตอนที่ทำการสำรวจ เจ้าหน้าที่เล่าว่า เขาได้พบรากไม้ระโยงระยางกันมากมาย การทับถมของดินและต้นไม้อาจเป็นที่มาของผืนป่าที่สามารถลอยตัวได้ แต่เมื่อสำรวจไปจนถึงโพรงรากไม้แห่งหนึ่ง นักสำรวจพยายามจะเข้าไปในโพรงนั้น แต่ก็เหมือนสิ่งมีชีวิตมาดึงขาเขาออกไป จนท้ายที่สุดก็ไม่สามารถเข้าไปได้ เนื่องจากอาจเกิดอันตรายกับนักสำรวจก็ได้ และพอทำการสำรวจอีกรอบ โพรงนั้นกลับมีเถาวัลย์ที่แน่นหนากว่าเดิมมาปิดทางเข้าเอาไว้ และไม่สามารถหาสาเหตุจากเหตุการณ์นี้ได้ และอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นข่าวดังคือเรื่องผีจ้างหนัง เป็นเรื่องราวของปริศนาที่น่าสนใจ จนมีการนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์กันเลยทีเดียว ในวันหนึ่งบริษัทฉายหนังกลางแปลง ได้รับจดหมายว่าจ้างให้ไปฉายหนังที่คำชะโนด ตัวเจ้าของก็ไม่ได้สงสัยอะไร จึงไปส่งพนักงานฉายหนังตามปกติ คนขับรถเดินทางไปถึงในเวลากลางคืน แต่น่าแปลกที่รอบข้างเงียบกริบ ไม่มีเสียงของชาวบ้านเลย ทั้งที่น่าจะมีงานวัดหรืองานเฉลิมฉลองอะไรสักอย่าง ถึงจ้างหนังกลางแปลงมาฉาย แต่ก็ไม่ได้สงสัยอะไรมากนัก พอขับไปสักพัก รู้สึกว่าขับรถเลยจากสถานที่ฉายมาแล้ว แล้วก็มีหญิงสาวสองคนวิ่งตามรถมาแล้วบอกว่า ขับเลยมาแล้วนะ ที่ฉายหนังอยู่ทางโน้น และทั้งสองก็อาสานำทางไปยังที่หมาย คนขับรถแปลกใจอย่างมาก เพราะตลอดทางที่ขับมา ก็ไม่มีใครเลย และไม่มีคันไหนตามมาด้วย แล้วหญิงสาวสองคนนี้มาจากไหน แต่เขาก็ยังสงสัย เมื่อมาถึง เขาก็พบกับชาวบ้านมากมาย ที่เราจะดูหนังกลางแปลง แต่สิ่งที่แปลกก็คือ การแต่งตัวของชาวบ้าน ผู้หญิงจะใส่ชุดดำ ส่วนผู้ชายจะใส่ชุดขาว ไม่มีสีอื่นเลย นอกจากสองสีนี้ พวกเขาทำการตั้งจอภาพ และฉายหนังไปตามปกติ โดยที่มีชาวบ้านนั่งดูเป็นจำนวนมาก และความแปลกประหลาดอีกอย่างก็คือ ในระหว่างที่ฉายหนัง ไม่มีเสียงการพูดคุยของชาวบ้านเลย ทุกคนดูหนังด้วยท่าทางที่นิ่ง และไม่พูด ไม่จา จนหนังจบ ชาวบ้านเหล่านั้น ต่างก็เดินทางกลับ ทีมฉายหนังก็เก็บอุปกรณ์ตามปกติ โดยไร้เสียงการพูดคุย ขากลับ คนขับรถพบกับหญิงสาวทั้งสองที่นำทางมาให้ ทั้งสองอาสาไปส่งที่ทางออก และขี่จักรยานคู่ออกไปกับรถ พอถึงทางออก หญิงสาวทั้งสองบอกลา และหายไปอย่างไร้ร่องรอย และสิ่งที่พบก็คือ รอยล้อรถจักรยานที่หายเข้าไปในป่าทึบ ซึ่งคนปกติไม่สามารถเข้าไปได้ หลังจากนั้น ทีมฉายหนังได้แวะไปที่ตลาด และก็มีชาวบ้านเข้ามาถามว่าไปฉายหนังที่ไหนล่ะ คนฉายจึงตอบว่าที่วัดคำชะโนดครับ แต่คำตอบของชาวบ้านที่ตอบกลับมาอย่างน่าตกใจ ฮะ เมื่อวานมีงานวัดหรอ ทำไมไม่รู้เลย คนฉายจึงงุนงง เพราะเมื่อวานก็มีชาวบ้านไปดูหนังกลางแปลงกันตั้งเยอะ สุดท้ายเมื่อคนฉายเล่าเรื่องทั้งหมดให้เจ้าของบริษัทฉายหนังฟัง ทำให้เจ้าของสงสัยมาก และเดินทางไปหาความจริงที่วัดคำชะโนด เขาได้ไปสอบถามกับเจ้าอาวาส และท่านก็บอกว่า โยมอาจถูกผีจ้างหนังแล้วล่ะ จากนั้นเจ้าของก็ดูในใบจ้างหนังว่าเป็นชื่อของคนคนหนึ่งที่อยู่บ้านติดกับวัด แต่พอไปหาคนคนนั้น เขาก็บอกว่า ช่วงฉายหนังเขาป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ นอนโทรมอยู่ที่บ้าน ไม่มีท่าทีว่าจะเข้าเมืองไปจ้างใครได้ เรื่องนี้จึงกลายเป็นเรื่องเล่าปริศนาที่ถูกเล่าต่อกันมาอย่างแพร่หลาย จนกลายเป็นภาพยนตร์ในที่สุด เรื่องที่ห้า ภูกระดึง ภูกระดึงนะครับ เป็นสถานที่ยอดฮิตสำหรับนักปีนเขาทั้งหลาย ใครจะไปนึกว่าที่ที่นักท่องเที่ยวต่างเดินทางกันมาอย่างหนาตา จะมีเรื่องเล่าลึกลับซ่อนอยู่ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับนักศึกษากลุ่มหนึ่ง ที่เดินทางไปท่องเที่ยวในวันหยุด และเป็นเรื่องธรรมดาในกลุ่มของเด็กวัยรุ่น มักจะมีคนที่เป็นพวกกล้าท้าทายกับสิ่งที่มองไม่เห็น วัยรุ่นกลุ่มนี้เดินทางไปด้วยกันทั้งหมดสิบคน และมีสมาชิกคนหนึ่งชื่อบอย ที่ปรากล้าท้าทายทุกอย่าง พวกเขาได้ไปแวะเล่นน้ำ พร้อมกับความกล้าของบอยที่ท้าทายต่อบางสิ่งอย่างไม่หยุด แม้รุ่นพี่จะเตือนไปแล้ว หลังจากที่พวกเขาเล่นน้ำเสร็จ ปรากฏว่าพวกเขากลับหาทางไปต่อไม่เจอ จนรุ่นพี่ได้ทำการไหว้ขอขมากับต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง หลังจากนั้นก็เดินต่อไปสักพัก ก็เจอกับไม้สีแดง รุ่นพี่คนนั้นจึงคิดไปว่า ทางที่ไม้นี้ชี้ไปน่าจะเป็นทางออก เลยเดินตามไปพร้อมกับเก็บไม้สีแดงนั้นติดตัวไปด้วย และพวกเขาก็หาทางออกได้อย่างน่าประหลาดใจ หลังจากนั้นนะครับ พวกเขาก็เดินทางไปจนถึงผาลมสัก ในเวลาที่ไม่เย็นมากนัก พวกเขาได้แวะพักผ่อนและถ่ายรูปตามปกติ พร้อมกับรอบตัวเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่น ในตอนนั้นบอยรู้สึกว่ามีใครกำลังมองอยู่ตลอดเวลา เมื่อถามเพื่อนว่ามีใครกำลังมองเขาอยู่ไหม เพื่อนก็สังเกตนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่น ก็ไม่เห็นมีใครมองมาทางพวกเขาเลย และด้วยความคะนองของบอยจึงตะโกนไปยังหน้าผาแบบเหน็บแนม เพราะคิดว่าคนที่มองเขาต้องเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นแน่ๆ จากนั้นอากาศเริ่มเย็นเพราะอาทิตย์ตกแล้ว พวกเขาจึงเดินกลับที่ทำการ ไปพร้อมกับนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่น เพราะด้วยความที่เป็นมือใหม่ในการเดินป่า เลยไม่มีใครพกไฟฉายมาเลยสักคน จึงอาศัยไฟของนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นนำทาง เมื่อเดินทางไปได้สักพัก ไฟของนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นกลับห่างออกไปอย่างรวดเร็วและหายไปในที่สุด บวกกับตอนนั้นก็มืดสนิทมองอะไรไม่เห็นเลย พวกเขาจึงใช้วิธีเกาะกันเดิน และนับคนว่าอยู่กันครบไหมเป็นระยะระยะ เมื่อเดินมาได้สักพัก พวกเขาได้เจอร้านค้าเล็กๆร้านหนึ่ง เลยซื้อเทียนเพื่อจะใช้เป็นแสงสว่างในการเดินทางกลับ จากนั้นพวกเขาก็เดินทางต่อ ระหว่างเดินทางพวกเขาได้สังเกตอะไรผิดปกติมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเสียงที่เหมือนรูดมือกับใบหญ้า หรือเพื่อนคนที่อยู่หน้าบอยก็หันกลับมาบอกบอยว่าเห็นเงาคนตัวใหญ่ ด้วยความปากกล้าของบอยจึงตบหัวเพื่อนคนนั้น แล้วบอกว่าไม่เห็นมี จากนั้นบอยก็รู้สึกว่าเหมือนมีใครหายใจรดต้นคอและแน่นหน้าอก เมื่อพวกเขาเดินทางมาถึงทางสามแพร่ง กำลังตัดสินใจว่าจะไปทางซ้ายหรือทางขวาดี พวกเขาเลยนับคนเพื่อตรวจสอบจำนวน ปรากฏว่านับได้เก้าคน และคนที่หายไปก็คือบอย รุ่นพี่คนหนึ่งอาสาวิ่งกลับไปทางเดิมเพื่อตามหาบอย พร้อมๆกับรุ่นน้องอีกสองคน ส่วนที่เหลือให้รออยู่ที่เดิม เขากลับไปเจอบอยกำลังนอนตัวแข็ง สภาพเหมือนเขากำลังโดนใคร ลากเข้าไปในป่า เพื่อนๆช่วยกันแบกบอยแต่น้ำหนักของเขากลับมากกว่าคนที่ขนาดตัวเท่านี้ พอเดินไปได้ระยะหนึ่งก็เห็นแสงไฟจากมอเตอร์ไซค์ คนขับใส่ชุดทหารคลุมโม่งพวกเขาจึงขอความช่วยเหลือ จากนั้นก็ได้นำบอยขึ้นรถพร้อมกับคนช่วยแบกอีกหนึ่งคน ระหว่างทาง รุ่นพี่ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับคนขับฟัง น่าแปลกที่คนขับกลับหัวเราะออกมา ยังไม่เข้ากับสถานการณ์ และบอกกับรุ่นพี่ว่า มันไม่เป็นอะไรหรอก พอมาถึงห้องพยาบาลมีเจ้าหน้าที่มารับตัวบอยไป ซึ่งตอนนั้น ตัวบอยไม่หนักเหมือนแต่ก่อนนี้แล้ว ส่วนอีกแปดคนที่เหลือก็เดินทางมาด้วยแสงไฟจากโทรศัพท์ และเห็นพี่ทหารสองคนวิ่งมาเหมือนจะช่วย แต่พอออกไปยังพื้นที่สว่างสองคนนั้นก็หายไปแล้ว จากนั้น บอยได้สติกลับมา แล้วเล่าว่ามีผู้ชายตัวใหญ่ตาสีแดง มาทำให้เขาล้มแล้วกดหน้าอกเขาไว้ในตอนที่เพื่อนๆช่วยกันแบกเขาอยู่นั้น ในเวลาเช้าพวกเขาถามเจ้าหน้าที่ที่ช่วยเหลือพวกเขาไว้เมื่อคืนเพื่อที่จะขอบคุณ แต่ก็ไม่มีใครรู้จัก หรือเคยเห็นเจ้าหน้าที่คนนั้นเลย แล้วทหารอีกสองคน คนที่ทำเหมือนจะมาช่วยอีกแปดคน ก็ไม่มีใครพบเห็นเช่นกัน และมีแม่ค้าบอกกับพวกเขาว่า คงเป็นผู้ช่วยองค์พุทธเมตตาที่มักออกมาช่วยผู้คนที่หลงป่า หลังจากนั้นมีหลักฐานว่าพวกเขา ได้เดินทางผ่านทางนั้นมาจริงๆ ดูจากพลาสเตอร์ที่พวกเขาใช้ในการเดินเมื่อคืน ส่วนพื้นที่ที่มีแสงไฟของรถมอเตอร์ไซค์ออกมานั้นแท้จริงแล้วก็เป็นพุ่มไม้สูง ที่ไม่น่าจะมีอะไรผ่านมาได้ จากนั้นเมื่อบอยกลับมาถึงบ้าน แม่ของเขาก็ทักว่าพาใครตัวใหญ่ๆตาสีแดงมาด้วย บอยเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้กับพี่สาวฟัง แล้วพี่สาวก็ไปเล่าให้แม่ฟัง ในระหว่างการพูดคุยกับพี่สาวของแม่บอย ได้ยินเสียงตะคอกดังมาว่าให้มันไปขอขมากู เมื่อรู้เรื่องทั้งหมดแม่จึงพาบอยไปกราบขอขมากับพระ ถวายสังฆทานและอาบน้ำมนต์ เรื่องราวทั้งหมด อาจเกิดขึ้นจากสาเหตุหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นตำนาน ความเชื่อ อุบัติเหตุ ความรู้เท่าไม่ถึงการ ไปถึงการท้าทายต่อธรรมชาติ และสิ่งที่เราไม่รู้จัก สุดท้ายจึงโยงมาสู่เรื่องของการทำพิธี และข้อปฏิบัติต่างๆ ในการเดินเข้าป่า พิธีกรรมทั้งหลายก่อนเข้าป่า อาจมีความเชื่อในทางที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถจะพิสูจน์ได้ และหลายครั้งที่เราละเลยถึงความสำคัญของธรรมชาติ โดยที่อาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม การไม่เห็นความสำคัญเหล่านี้ อาจเป็นต้นเหตุในการทำลายความสวยงามของป่าก็ได้ อย่างที่เห็นการตามสถานที่ท่องเที่ยว ภาพที่มีขยะเกิดขึ้นจากนักท่องเที่ยว หรือการทำที่ไม่ให้เกียรติต่อธรรมชาติ พฤติกรรมเหล่านี้ไม่เพียงเป็นแค่การท้าทายต่อสิ่งที่มองไม่เห็น แต่มันเป็นการทำลายความสวยงามของธรรมชาติที่สวยงามอีกด้วย การท่องเที่ยวศึกษาธรรมชาติ กลับมาเป็นที่นิยมในหมู่ของนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก แต่ก็มีนักท่องเที่ยวมากมายที่มีนิสัยมักง่าย ละเลยต่อการดูแลธรรมชาติ พิธีกรรมต่างๆในอดีต ถ้ามองในแง่ของวิทยาศาสตร์ อาจจะดูเหมือนไร้สาระ แต่ถ้าเรามองว่ามันเป็นคำเตือนและความห่วงใยของคนในอดีต ก็นับว่ามีเหตุผลเพียงพอที่เราจะปฏิบัติตาม ไม่ใช่เพียงเพื่อผืนป่าในยุคของเรา และจะดีกว่าไหม ถ้าสามารถส่งต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ ไปสู่คนรุ่นหลังๆได้ การช่วยกันรักษาผืนป่า ไม่เป็นเพียงหน้าที่ของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่มันเป็นหน้าที่ของเราทุกคน ที่จะช่วยกันรักษาและดูแลความสวยงามของผืนป่าต่อไป ตราบนานเท่านาน